บังบอกสมาชิก3ต่อ1หรือการติดบินก็แม่ายทีนี่ไปแต่ว่าไม่ใช่มาสอนการประกันตัวในคดีของทนไรซึ่งเป็นโละคดีใหญ่จึงจำจึงยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดเพราะว่าที่ผู้บังคับบัญชาบอกว่าคงไมเป็นเพราะว่าในคำยื่นคำร้องขอสอนประกันตัวทานอัยการได้เอาเรื่องราวมาจากทางดีเอสไอแล้วก็ดีเอสไอได้ส่งนะครับ พูดในขั้นต้นว่าถ้าความผิดเรื่องใดก็ควรไปดําเนินคดีในคดีนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมอีสิ่งที่พิสูจน์มาใหม่และศาลอนุญาตให้มีการคัดก็มีการยื่นเพื่อขอพัดแล้วก็มีการไต่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของศาลว่าท่านจะพิจารณาคดีกันอย่างไรพวกพวกผมทีนี้ครับก็มีในส่วนของพยานทั้งทั้งตัวของพยานเองที่เป็นผูู้กยื่นความระกัน และก็ตัวทนายความที่จะเป็นพยานเองเนี่ยนะครับที่จะไปพิสูจนาธาธาธา์ในเรื่องหาต่างๆคือผมพร้อมทุกกรณีนะครับวันนี้ก็สบัยเป้ของพร้อมทุกอย่างนะครับครั้งนี้้าติดคุกก็เป็นครั้งที่สามมีประสบการณ์มาแล้วสองรอบพยานที่จะเข้าไปก็หนึ่งก็คือตัวผู้ผู้ต้องหายเองนะครับผู้ถูกกล่าวหายเองที่ถูกยืนนก่นอสองการประกันสองก็คือทนายความที่จะใช้ตัวเองเป็น เป็นพยานใกคดีนี้แต่ว,ว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดนทพินิจของศาลเพราะวันนั้นเราไม่ได้เข้ารายละเอียดอะไรเพราะว่าผมเองก็มีความเห็นว่าการที่จะดําเนินคดีตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาหรือประมวลวิธีพิจารณาความอาญามีเป็นเล่มมีเป็นพันมาตราแต่ใช้มาตราเกี่ยวข้องกับคดีขอ,ก,ขอการร้าเพียงแค่มาตราเดียวผมก็ยกตัวอย่างว่าถ้าผมไม่ข้ามทางม้าลายเนี่ยผิดพรบการจราจรก็ต้องมาสอนการจะนาดูคดีขอการการ้ ในประเทศไทยมันจะมาลงแบบนั้นไม่ได้ือถ้าผิดเรื่องยุยงปลุกปั่นนะครับยกมาตั้งแต่ปี58านี่เกือบจะสิ้นปี59ยังไม่เกิดความผูวายในบ้านเมืองเลยนะครับรวมกระทั่งว่าถ้าดูม็กรประมาทใครเป็นผู้ชายอิสระนอกจากมายื่นถอนประกันผมแนละอายการไม่สั่งฟ้องในคดีปปปสแล้วเขาก็ฟ้องผมแต่หน้าผินประมาทที่าศาลนครปฐมนะครับเดือนพฤศจิกาศาลก็นัดไตนะ่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ใช้สิทธิตามมาตรานะั้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเอาเรื่องอื่นมาถอนในคดีประกันได้ บ้านเมืองควรมีหลักนิติรัฐนิติธรรมอยากให้ตลบไปมากกว่าน,นี้เลยนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้วิ่งนะครับเรื่องการดูดซึมสรภาพพวกผมเป็นเรื่องเล็กอยู่แล้วนะครับนอนบ้านนอนคุกก็มีความรู้สึกเดียวกันนะครับชีวิตของเราผ่านมาจนถึงทุวกทวันนี้และยังรอดตายอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่ามากพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการให้บ้านเมืองเดินตามหลักูิต้รัฐนะครับผิดว่าทาผิด นะครับแต่ว่าเมื่อมีกฎหม,มายมาตรายอยื่นที่เกี่ยวข้องแต่ไม่ยอมดำเนินคดีกับผมในมาตรานั้นแล้วก็มาใช้สิทธิ์ในการถอนประกันในคด,ดีก่อการได้ถ้าไม่ข้ามทางมาตราก็ต้องถอนประกันคดีก่อการาดาได้แลวบ้านเมืองมันจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในกระบวนการของศาลที่จะต้องสร้างหลักให้เป็นที่พึ่งของบ้านเมืองได้เรื่องติดคุกของพวกผมเป็นพวงเล็กนะกบคุณ ว่าการที่้กับาราชาวันนั้นจะเป็นการยุกปันหรือ่าหรือเปล่าคือการยุยงปลุกปั่นเนี่ยต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นในราชนาจักรนะครับคือข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับที่ทางอายการยื่นกับศาลตั้งแต่ปี58นี่ก็เดือนตุลาปี59เแล้วเคยมีการวุ่นวายในราชนาจักรจากการพูดของผมบ้างหรือเปล่าล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ายุยงปลุกปั่นจนเกิดความวุ่นวายในราชนาจักรและถ้าเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าเป็นก็ต้องดําเนินคดีตามมาตรา1น6 นะครับแต่ไม่ใช่ถอนประกันกดีก่อการร้ายและข้อเท็จริงมันก็ไม่ปรากฏเช่นนั้นด้วยถามว่าเกิดความวุ่นวายในที่ใดบ้างนะครับที่ผ่านมามันก็ไม่มีมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับว่าพูดแล้วมีความวุ่นวายขึ้นในราชอาจักรหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคือผมพร้อมที่จะเดินเข้าสู่เรือนจําอย่างถนงของอาเพียงแต่ว่าให้มันผิดจริงๆเถอะนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับขอบคุณนะครับผมของซ้อขอบ เราอเขาว่าเวลาที่เพุแนี่ยต้องเอาลงจากเอาบัลังแล้วล้งไเลยเตผู้มาลสองั <i <i ้นที่3ยังไม่เตมตัวนี่ก็ดูกันไน้แสดงว่าคนไมุ่นับกเ เป็นรางไหมคะเตรียมมาแบบนี้อะไรเตรียมมาที่เป็นรางหรือแก้กคลยคะเออไม่ไม่ไม่ผมเป็นคนพร้อมอยู่แล้วคือคนที่ติดมาแล้วสองรอบโชว์หน่อยได้ไหมไม่อยากไม่อยาโชว์เลยเลยมันคืออย่างนี้มันมีชุดชั้นในด้วยแล้วเปิดกระเป๋าดูอะไรอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยต้องหาบางๆเพราะว่าแห้งเลยนี่เดินจากหาที่ตากได้มีผ้าไหมนั่นนั่นกางเกงกางเกงก็เป็นการสั้นในคุ้มกับหั่นใส่กางเกงขายาวแล้ว สมมติว่าผมเข้าไปในคุกแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีเกงขาสั้นเนี่ยก็จะต้องถูกตัาเลยนะครับในในคุกเองต้องใส่เสื้อยืดอย่างเกงขาสั้นไม่ว่าใหญ่ขนาดไหนไม่มีสิทธิ์ใส่กางเกงขายาวยกเว้นผู้คุมอย่างเดียวโชว์สมัยว่าของจะเป็นที่ใส่ในคุกที่เตรียมนมาเนี่ยต้องใส่โชว์หนอว่าอะไรยังไงไมดูกว้างๆเลูกว้างๆผมนี่ก็บายอยู่องเอระไนี่ยนี่เป็นยา น่าที่แบบคือที่ลังเลที่ทุกคนที่ทุที่ทุกคนห้ามนี่นะครับก็คือว่าอยาคิดจะใสอยู่ข้านนี้เป็นเสื้อผ้าเอยุบสเองไเกคบเกห้หน้าเนี่ยเมื่อไหรก็เอเช่นทํไมไมไนะครับแล้วก็เป็นยุ่ยาตตัวทุกคนนะครับวั เลเปอร์็ะครบานเลยมันเนเลยคเป็นเป็นชุดชั้ในอ่ายคนับใช้ผ้าคนหนูแต่ว่าพวกก็เดอนว่าอย่าเอาถึงเท้าเข้าไปถ้าถ้าเข้าเรียนจำว่านอกจากเรียมรองเท้าแต่แล้วก็ถ้าผ้าใบไปวิ่งอย่าเอาถึงเท้าเข้าไปไม่ปลอดภัยนะ เปิดทางเลยครับติดครับลงเลยครับลงเลยครับลงเลยครับเปิดทางเลยครับ